ถ้าอย่างนี้จะเรียกว่า ดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของผมเป็นตัวท่านด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ ทั้งใช่และไม่ใช่ ถ้าจะพูดให้ตรงกับความจริงก็คือ ดวงจิตสายสัมพันธ์ของเธอเป็นส่วนหนึ่งของฉันมากกว่า ขณะนี้ดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของเธอดวงนี้ กำลังรอคอยเธออยู่ หล่อนยังไม่ยอมมาเกิดที่ดาวโลกถึงร่านี้ เพราะหล่อนกำลังรอคอยการมาอยู่ร่วมกัน ซึ่งในกลุ่มของเธอทั้งหมด ตอนนี้ขาดเธอเพียงคนเดียว ขาดผมคนเดียว ใช่ ขาดเธอคนเดียว กลุ่มดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของเธอก็จะสมบูรณ์ และทุกคนได้มาเกิดที่โลกนี้กันหมดแล้ว ยกเว้นเธอกับดวงจิตของหล่อนคนนี้ ตลอดเวลา เธอล่องลอยอยู่ในอวกาศ เพื่อรอเวลาที่เธอกับหล่อนจะได้พบกัน หล่อนได้อาศัยช่องทางการสื่อสารระหว่างเธอกับฉัน เพื่อบอกความมีตัวตนของเธอ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าความฝัน แล้วกลุ่มดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของผมที่มาเกิดที่นี่ ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ เธอจะได้พบกันแน่นอน อันที่จริงเธอก็เคยพบพวกเขามาแล้ว เกือบทุกคน ใครกันครับ ท่านคงไม่ได้หมายถึงคนที่ผมเจอในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ นั่นละไม่ผิดเลยสักคน เธอตอบ มีน นาภา คุฮารุ มัตสุดา เดวิน ท่านหมายถึงคนเหล่านี้นะหรือครับ ทุกคนที่เธอเอ่ยชื่อมาใช่ทั้งหมด แต่ที่จริงมีมากกว่านั้น ยกเว้นหล่อนคนนี้ที่รอคอยการกลับมาของเธอ ซึ่งตอนนี้หล่อนได้มาเกิดในครรภ์ของภรรยาของเธอแล้ว หา หมายความว่าเด็กผู้หญิงที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศคนนั้น จะมาเกิดเป็นลูกของผมงั้นหรือครับ ใช่ อ้าว ถ้าอย่างนั้น เธอก็ไม่ใช่เนื้อคู่ที่รอคอยผมมานานแล้วสิครับ เพราะตอนนี้เธอกลายเป็นลูกผมไปแล้ว การมาอยู่ร่วมกันในความหมายของจักรวาล อาจจะไม่ได้หมายถึงการมาเป็นสามีภรรยากันเท่านั้น เพราะความรักของทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ ไม่มีอะไรต่างกันเลย ระหว่างความรักแบบสามีภรรยา ความรักแบบพ่อลูก หรือเพื่อนบ้านกัน เมื่อหล่อนคนนั้นมาเกิดบนโลกใบนี้ เธอก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบที่เธอเห็นฉันอยู่ในตอนนี้ นี่คือภาพจิ๊กซอว์ของจักรวาลที่แอบเผยให้เธอเห็นก่อน ซึ่งจริงๆ เธอจะได้รู้ความลับนี้ก็ต่อเมื่อลูกของเธอเติบโตเป็นเด็กหญิงแล้วในอีกเก้าปีข้างหน้า อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ผมสงสัยมาตลอดเลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นใครกัน ทำไมถึงมาปรากฏต่อหน้าผมตลอด ที่แท้เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ผมพูด ผมนึกขึ้นมาได้แล้ว หลายครั้งในชีวิตที่ผมเกิดวิกฤตการณ์แห่งความทุกข์ เธอจะมาปรากฏต่อผม มาปลอบใจผม ซึ่งบางครั้งผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นหมายความว่าอะไร รู้แต่เพียงว่าเมื่อได้ยินเสียงของเธอแล้ว มันทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น สบายขึ้น ล่าสุดผมเจอกับเธอตอนที่ผมอกหักจากแฟนเก่า ครั้งนั้นผมไม่ได้นอนมาหลายคืน ผมจำได้แม่นเพราะเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดได้ไม่นาน เธอบอกผมประมาณว่า ความทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้นกับผมในตอนนั้น เป็นเพียงแค่สิ่งที่ใช้เปรียบเทียบว่าความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไร ตอนนั้นผมฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่มาถึงตอนนี้ผมเข้าใจแล้วเข้าใจมากๆด้วย เพราะว่าสภาวะแห่งความสุขแบบนิรันดร์นั้นกำลังอยู่รอบๆตัวผม ครั้งนั้นเธอปฏิบัติต่อสถานการณ์นั้นได้ดี เธอยอมเสียโรราบต่อความทุกข์ เธอให้อภัยคนที่ทำให้เธอทุกข์ได้ด้วยใจบริสุทธิ์ เธอไม่ได้กระทำการใดๆให้เกิดการผูกกรรมต่อเธอคนนั้นอีก วารกรรมหรือเงื่อนไขนั้นของเธอจึงเป็นโมฆะไป และเงื่อนไขนั้นก็ถือเป็นเงื่อนไขสุดท้ายที่เธอต้องเผชิญบนโลกใบนั้น นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เธอก็ไม่หลงเหลือภารกรรมให้ต้องทดสอบอีก จิตวิญญาณของเธอได้ปลดเปลื้องพันธนาการจนหมดสิ้นแล้ว เมื่อเธอเข้าสู่สภาวะแห่งการไร้ภารกรรม เธอจึงมีโอกาสเลือกว่าจะยังอยู่บนโลกเดิมของเธอต่อไป หรือจะไปอยู่ยังโลกใหม่ที่มีแต่ความสุข และมีชีวิตเป็นนิรันดร์นี้เลย แล้วหลังจากนั้นเธอก็เลือก ผมหรือครับที่เป็นคนเลือก ใช่ เธอเลือกที่จะไปหยิบสิ่งพิมพ์นั้นจากฉัน เธอเลือกที่จะไปยังสถานที่ที่เป็นประตูทางเชื่อมแห่งนั้น เธอเลือกที่จะเดินและวิ่งรอบประตูนั้นตามเวลาที่กำหนด ถ้าวินาทีนั้นเธอไม่เลือกทำตามที่ฉันบอก เธอเดินกลับไปนั่งกับเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เป็นแบบที่เธอเห็นนี้ ทุกอย่างล้วนเป็นการเลือกของเธอทั้งสิ้น มีคนบอกผมว่าที่ผมมาที่นี่ได้เพราะมันคือการเลือกของท่าน ไม่ใช่หรือครับ ผมถาม ใช่ ฉันเลือก แต่การเลือกของฉันนั้น ก็เกิดจากการที่เธอเลือกด้วยเช่นกัน คนที่เชื่อฟังฉันเท่านั้น ที่จะกลายเป็นคนที่ฉันเลือก ทีแรกผมคิดว่ามีแต่คนบนโลกนี้เท่านั้นนะ ที่ถนัดพูดจาวกวน นี่ท่านก็เป็นไปกับเขาด้วย ผมพูดเย้า ก็พวกเขากับฉันเป็นหนึ่งเดียวกันนี่ เมื่อกี้ท่านพูดว่าท่านบอกให้ผมทำบางอย่าง แล้วผมก็ทำตามที่ท่านบอก ผมไม่เห็นรู้สึกเลยว่ามันเป็นการบอกของท่าน การบอกของฉันมันกลมกลืนกันมากกับสิ่งที่เธอเรียกว่าความคิด พูดง่ายๆ คือเธอแทบจะแยกไม่ออกเลยว่า อันไหนคือความคิดของเธอ อันไหนคือการบอกของฉัน และที่ยิ่งกว่านั้นคือ คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีการบอกจากฉัน พวกเธอเลยเหมาไปเลยว่า ทุกความคิดที่เกิดในสมองของเธอ เป็นสิ่งที่เธอคิดขึ้นเองทั้งหมด แล้วความแตกต่างระหว่างความคิดของผมกับการบอกของท่านคืออะไรล่ะครับ ผมถาม มันจะแยบยลกว่า มันจะพิเศษกว่า มันจะแตกต่าง มันจะปราณีตกว่าสิ่งที่เธอคิดเองเยอะ ท่านรุทรเคยบอกผมว่ามันเป็นการดลใจจากดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของผมไม่ใช่หรือครับ ผมถาม แล้วมันจะต่างกันตรงไหนล่ะ ในเมื่อดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของเธอ เขาก็เป็นหนึ่งเดียวกับฉัน ดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของผมก็เป็นตัวท่านงั้นหรือครับ เอาละ เธอรู้ว่าดวงจิตนั้นมีอยู่จริง เธอสามารถใช้ความคิดของเธอพิสูจน์ เพื่อให้ประจักษ์แจ้งได้ด้วยตัวเองว่ามันมีอยู่ และดวงจิตนี้เองที่มีคุณสมบัติไม่เหมือนกับทุกสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาในจักรวาล ทุกสิ่งที่ฉันสร้างเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของฉัน เกิดจากการกำหนดค่าหรือคุณสมบัติแบบเฉพาะเจาะจงจากฉัน เกิดจากการสังเคราะห์เศษฝุ่นธุลีที่กระจัดกระจายในห้วงอวกาศให้กลายเป็นสิ่งใหม่ ดังนั้นรูปแบบที่ออกมาจึงไม่มีสิ่งใดเลยที่เหมือนกับความเป็นฉัน แต่ในกรณีของดวงจิตมันไม่ได้เกิดจากการสร้างของฉัน แต่มันเกิดจากการแบ่งออกไปจากตัวฉัน การแบ่งนี้ถ้านึกภาพว่าฉันเป็นขนมคุกกี้ชิ้นใหญ่ แล้วฉันก็ปริแบ่งตัวฉันออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งขนมชิ้นเล็กๆเหล่านั้น ก็ยังคงมีคุณสมบัติคือรสชาติ สี กลิ่นเหมือนกับชิ้นใหญ่ทุกประการ นี่คือคำที่อธิบายเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวของฉันกับดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์กับเธอ พวกเธอบางคนเรียกดวงจิตที่ถูกแบ่งออกมาในขั้นต้นนี้ว่าพระบุตร ฟังดูก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะ เพราะคำว่าบุตรก็คือผู้ที่แยกตัวหรือแบ่งตัวออกมาจากบิดา แล้วดวงจิตของตัวผมตอนนี้ล่ะครับ เป็นอะไร เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่ถึงในส่วนของเธอ จากนั้นดวงจิตที่แบ่งตัวออกมาจากฉัน หรือที่เรียกว่าพระบุตรนี้ ก็แบ่งตัวเองอีกครั้งหนึ่ง การแบ่งในครั้งนี้ มักมีจำนวนจำกัด คือน้อยที่สุดเท่ากับสี่รูปธรรม และมากที่สุดเท่ากับ สามสิบสอง รูปธรรม พวกเธอเรียกดวงจิตที่ผ่านการแบ่งตัวเองในขั้นตอนนี้ว่า พระจิตหรือจิตวิญญาณ แล้วดวงจิตวิญญาณเหล่านี้ก็พากันแยกย้ายไปฝังตัวอยู่ในกายของมนุษย์แต่ละคน ทีนี้เนื่องจากจิตวิญญาณมีสภาพเป็นพลังงาน เขาจึงต้องส่งตัวแทนออกมาจากตัวเขา เพื่อไปทำหน้าที่ให้สอดประสานกับรูปแบบปฏิกิริยาทางเคมีหรือทางกายภาพอีกที ซึ่งการส่งตัวแทนในขั้นตอนนี้จะเป็นลักษณะการตัดไม่ใช่การแบ่งแล้ว โดยการตัดออกมานี้ เพื่อทำให้สิ่งที่ถูกตัดยังคงทำงานร่วมกันในสภาวะกึ่งกายภาพกึ่งพลังงาน หรือยังคงมีความสัมพันธ์กันได้ ถ้าวัดการตัดนี้ออกมาเป็นอัตราส่วน ก็จะเท่ากับ สามในสี่ส่วน ฉันเรียกดวงจิตที่ถูกตัดออกมานี้ว่าจิตสำนึก และมันก็คือจิตที่เธอกำลังใช้คุยกับฉันอยู่ในขณะนี้ โดยตำแหน่งที่ตั้งของมันจะอยู่เหนือคิ้วทั้งสองข้าง ประมาณ สองเซนติเมตร สิ่งนี้มีลักษณะเป็นต่อมไร้ท่อที่มีขนาดเล็กเท่ากับเม็ดถั่วเขียว พวกเธอเรียกสิ่งนี้ว่าพิทูอิทารี และพระจิต หรือจิตวิญญาณที่สถิตอยู่ในกายของเธอตลอดเวลานั้น มีตำแหน่งที่ตั้งอยู่ตรงกึ่งกลางของกะโหลกศีรษะ หรือตรงที่เรียกว่าสมองส่วนกลาง โดยพวกเธอเรียกสิ่งนี้ว่าต่อมไพเนียล จิตส่วนนี้มีค่าทางพลังงานเหลือเพียงแค่ส่วนเดียว ในขณะที่จิตสำนึกของเธอมีถึงสามส่วน การตัดไม่เหมือนกับการแบ่งอย่างไรครับ ผมว่ามันน่าจะเหมือนกันนะ ผมถาม การตัดออกนี้หมายความว่า สิ่งที่ถูกตัดจะเหลือคุณสมบัติไม่ครบถ้วนตามเดิม เหมือนเธอตัดแขนตัดขาของเธอออกไป คุณสมบัติการใช้มือและเท้าของเธอก็จะไม่มี ซึ่งจะต่างจากการแบ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงมีคุณสมบัติเหมือนเดิมทุกประการ แล้วอย่างนี้จิตสำนึกของผมจะยังมีความเป็นหนึ่งเดียวกับท่านไหมครับ ยังเป็นอยู่แต่ไร้การสัมพันธ์ เพราะหน้าที่ของจิตสำนึกคือควบคุมการทำงานของร่างกายที่เป็นรูปธรรม ซึ่งอยู่ในสภาวะที่รับรู้แต่สิ่งที่จับต้องได้สัมผัสได้เท่านั้น จิตสำนึกของเธอจึงไม่มีทักษะทางด้านพลังงานเลย เธอจึงคิดเอาเองว่าเธอคือเจ้าของร่างกายแต่เพียงผู้เดียว เธอจึงตัดสินใจทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยลำพัง และตรงนี้นี่เองที่เหมือนเธอถูกตัดขาดจากความเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน พวกเธอจึงคิดเลยเถิดไปว่าตัวเองคือผู้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง จริงอยู่ที่ฉันกำหนดให้พวกเธอเป็นใหญ่ที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งปวง เปรียบเสมือนเป็นราชาแห่งรูปธรรมสิ่งมีชีวิต แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอะไรอีกที่อยู่เหนือเธอขึ้นไป เพราะอย่างน้อยดวงจิตวิญญาณที่เป็นเจ้าของร่างกายเธอ และสถิตอยู่ในตัวเธอก็สูงส่งกว่าเธอหลายร้อยเท่า แล้วทำไมผมถึงมีโอกาสมีความสัมพันธ์กับท่านล่ะครับ คือผมหมายความว่าดูเหมือนผมจะมีสิทธิ์ที่พิเศษไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ความรักไง ความรักอีกแล้วหรือครับ ผมขัดขึ้น เพราะเธอเปิดโอกาสให้ตัวเอง เปิดโอกาสให้ความรักมาอยู่ในใจเธอ กระแสคลื่นของมันจึงเชื่อมต่อระหว่างฉันกับเธอ และสิ่งนี้นี่เองที่ทำให้เธอได้ยินเสียงของฉัน ซึ่งเป็นเสียงที่แยบยลกว่าพิเศษกว่า มีความจริงข้อหนึ่งที่เธอควรรู้คือ เธอไม่จำเป็นต้องเดินทางมาพบฉันที่นี่เลยก็ได้ เพราะที่จริงฉันอยู่กับเธอตลอดเวลา ฉันมองเห็นทุกการกระทำของเธอ ผ่านดวงตาผ่านการสัมผัส ผ่านจมูก ผ่านลิ้น และผ่านหูของเธอ เงื่อนไขข้อเดียวที่จะทำให้เธอสามารถสื่อสาร หรือได้ยินสิ่งที่ฉันพูด สิ่งที่ฉันบอกได้ก็คือ เธอจะต้องสั่นสะเทือนจิตสำนึกของเธอให้เป็นความรักตลอดเวลา ซึ่งนั่นเท่ากับเธอได้เชื่อมต่อกับฉัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอตั้งคำถาม ก็เท่ากับเธอใช้เครื่องมือการค้นหา และการบอกเล่าจากฉัน คำตอบก็จะเกิดขึ้น ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ไม่มีใครหรอกที่จะสั่นสะเทือนจิตสำนึกของตัวเองด้วยความเกลียดชังแล้วสามารถเชื่อมต่อกับฉันได้ ปกติผมก็ตั้งคำถามอยู่แล้วนี่ครับ และผมว่ามนุษย์ทุกคนก็ชอบตั้งคำถามด้วยเหมือนกัน เมื่อไหร่ที่เธอตั้งคำถาม โดยผสมกับความรู้สึกและอารมณ์ของเธอ คำตอบที่ได้ก็มักจะมาจากความคิดของเธอเสมอ ไม่ได้มาจากการบอกของฉันอย่างแน่นอน เพราะเธอได้ใช้ความรู้สึกที่จิตสำนึกของเธอตัดสินไปแล้ว และยิ่งไปกว่านั้น หากการตั้งคำถามเหล่านี้เกิดขึ้น หลังจากที่กระบวนการทางความรู้สึกเปลี่ยนเป็นอารมณ์ไปแล้ว คำตอบที่ได้ก็จะยิ่งมาจากตัวตนของเธอมากขึ้นไปอีก ซึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปจากนี้ มันจะไม่ได้พิเศษอะไร มันจะเป็นแค่ปรากฏการณ์แบบพื้นๆที่ทุกคนทำกัน ถ้าเธอปรารถนาการบอกจากฉัน เธอจะต้องสั่นสะเทือนจิตสำนึกด้วยความรัก และจะต้องไม่ปล่อยให้จิตสำนึกของเธอตกอยู่ภายใต้ความรู้สึกและอารมณ์อย่างเด็ดขาด หรือจะพูดอีกอย่างคือ ต้องไม่มีตัวตนของเธอเข้าไปตัดสินเลย ตัวเธอต้องทำหน้าที่เป็นเพียงผู้รับรู้ว่าอะไรเป็นอะไร และมองสถานการณ์เหล่านั้นตามความเป็นจริงให้มากที่สุด เมื่อนั้นเสียงของฉันก็จะปรากฏขึ้น และเธอจะรู้เองว่าอันไหนคือเสียงของฉัน อันไหนคือเสียงของเธอ ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น มันจะพิเศษไม่เหมือนใคร ผู้คนที่อยู่รอบข้างเธอ อาจจะรู้สึกว่าเธอนั้นทำในสิ่งที่ประหลาด เธอไม่ต้องกลัวที่จะกลายเป็นคนประหลาด เพราะท้ายที่สุดคนเหล่านั้นก็จะต้องหันกลับมามองเธอ และถามเธอว่าทำไมชีวิตของเธอถึงได้มีแต่ความสมบูรณ์พูนสุขขนาดนี้ ทำไมเธอถึงได้มีแต่คนรัก เขาจะแปลกใจกับปรากฏการณ์ที่ฉายอยู่รอบกายของเธอ ปรากฏการณ์ที่ท่านบอกว่าประหลาดนั้นเป็นอย่างไรครับ ผมถาม เธอคิดว่าคนที่พูดว่า หากมีคนมาตบหน้าด้านซ้าย จงหันด้านขวาให้เขาตบอีกข้างนั้น เป็นปรากฏการณ์ที่ประหลาดไหมล่ะ ในอดีตมีคนหนึ่งที่เธอรู้จักเขาดี เคยพูดไว้ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่มีความประหลาดในสายตาของพวกเธอ ซึ่งคนที่จะทำแบบนี้ได้ จำเป็นต้องมีคุณสมบัติหลายๆอย่างผสมกันอยู่นั่นคือ หนึ่ง เขาจะต้องมีความรักที่บริสุทธิ์ใจเป็นพื้นฐาน โดยจะแสดงออกมาในรูปของการให้อภัย ต่อคนคนนั้นได้อย่างไร้เงื่อนไข คือถ้าคนคนนั้นยังอยากจะตบหน้าเขาอีก เขาก็พร้อมให้ทำ การให้อภัยเป็นคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ของคนประหลาดนี้ สอง เขาจะต้องยอมอย่างหมดใจ ยอมต่อการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ยอมต่อความเจ็บปวด ยอมต่อความอับอาย ยอมต่อทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้คู่กรณีได้ชำระสิ่งที่ค้างคาใจของเขาให้หมดสิ้น รวมทั้งยอมที่จะปรับตัวเอง เพราะการที่เขา ยังต้องการตบหน้าเธออยู่นั้นก็แสดงว่าเธอยังมีบางสิ่งที่ต้องแก้ไข จนทำให้เขาต้องการ ทำเช่นนั้นอีก เธอต้องยอมปรับตัวเองเพื่อไม่ให้เป็นเงื่อนไขต่อเขาในอนาคต สาม ถ้าใครทำเช่นนี้ได้ คนคนนั้นย่อมมีความอดกลั้นสูงสุด มันเป็นความอดกลั้น ที่จะไม่กระทำสิ่งใดตอบโต้ อดกลั้นที่จะไม่โกรธ อดกลั้นที่จะไม่ผูกอาฆาตพยาบาท ความอดกลั้นนี้เป็นความสูงส่งทางจิตอีกอย่างหนึ่ง ที่จะขาดเสียไม่ได้ และเมื่อเธอทำสิ่งที่แปลกประหลาดนี้ ให้ปรากฏแก่สายตาคนอื่นๆ แล้วเธอจะค้นพบว่านี่คือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ว่านี้ไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการได้มีได้ทำได้เป็น เหมือนกับที่เธอเข้าใจกัน แต่มันจะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากใจที่สงบของเธอ คำว่าสงบในที่นี้จึงหมายถึง ไม่มีเงื่อนไข หรือสถานการณ์ใดๆ สามารถ ทำให้เธอ เปลี่ยนแปลงความเป็นเธอได้ ต่อให้เธอเจอกับสถานการณ์ที่ร้ายกาจเพียงใด จิตใจของเธอ ก็ไม่มีทางสั่นสะเทือนเป็นอย่างอื่นเด็ดขาด หลายคนเข้าใจเรื่องความสงบนี้แบบตื้นๆว่า เป็นการแสวงหาสถานที่หรือการหลบเลี่ยงสถานการณ์ที่เป็นเงื่อนไข ที่ทำให้ไม่สงบคือความสงบ ซึ่งหากเธอเข้าใจกระบวนการของมันแล้ว เธอจะรู้ว่าสิ่งนั้นไม่ได้พิเศษอะไรเลย มันไม่ได้ใช้ความสามารถในการเป็นมนุษย์แห่งจักรวาลนี้เลย มันเป็นแค่การสร้างสถานการณ์แบบชั่วคราวสำหรับคนที่ไร้ความสามารถและสติปัญญาเท่านั้นเอง ท่านครับ ผมว่าท่านพูดแรงไปนิดหนึ่งนะครับ ผมเห็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่ามีจิตใจสูงในสังคมของผม เขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้น ถ้าเธอเข้าใจสิ่งที่ฉันพูด เธอจะรู้ว่าฉันไม่ได้พูดเกินความจริงเลยแม้แต่น้อย คนที่ยอมเผชิญหน้ากับสถานการณ์ และปฏิบัติต่อสถานการณ์นั้นได้อย่างถูกต้อง ย่อมมีความสามารถมากกว่า คนที่ไม่ยอมเผชิญกับสถานการณ์ใดๆเลย เธอเห็นด้วยกับฉันไหม เอาล่ะ ผมคิดว่าผมเข้าใจแล้วครับ ทีนี้จะเข้าเรื่องของผมได้หรือยังครับ เรื่องอะไรหรือ ก็เรื่องที่ท่านให้ผมขึ้นมาพบท่านในค่ำมืดอย่างนี้นะสิครับ ท่านมีความประสงค์อะไร แล้วทำไมถึงต้องเป็นเวลานี้ด้วย เวลาเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่จริงฉันไม่ได้เป็นคนกำหนด มันก็เหมือนกับที่ฉันเคยบอกไปแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเธอเป็นคนกำหนดเอง แต่ถ้าจะให้ฉันอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันก็พอจะอธิบายได้ว่า ครั้งหนึ่ง จิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของเธอ เขาเคยพาเธอมาณ ที่แห่งนี้ ในเวลานี้ และที่พิเศษกว่านั้นคือ วันนี้เป็นวันเดียวกัน เดือนเดียวกัน ของปีที่เธอเคยมาที่นี่ในความฝันด้วย มันอาจจะเป็นการจงใจให้เธอได้มาพบกับหล่อนในภาพที่เธอเคยเจอกันเป็นครั้งแรก เพื่อให้เธอรำลึกได้หรือจำได้ ซึ่งเรื่องนี้ฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย ฉันเป็นเพียงผู้ที่ทำตามความประสงค์ของเธอเท่านั้น ส่วนเรื่องที่ให้เธอมาพบกับฉันณที่แห่งนี้คือความประสงค์ของฉันแบบเฉพาะเจาะจงกับเธอ มันเป็นความปรารถนาที่จะได้พบกับเธอ อ้าว ทำไมอันนี้ถึงเป็นความประสงค์ของท่านล่ะครับ เธอเปรียบเสมือนเป็นคนที่พลัดพรากจากฉันไปอยู่ยังที่ไหนสักแห่ง เป็นเวลานานแสนนาน และวันนี้เธอก็กลับมาหา เธอคิดว่าฉันควรจะดีใจไหมล่ะ ที่จะได้พบกันอีกครั้ง ดีใจครับ นั่นล่ะ ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ ท่านกับผมนะหรือครับ ใช่ เธออาจจะไม่รู้สึกตื่นเต้นดีใจกับการได้พบกันครั้งนี้สักเท่าไหร่ เพราะเธอยังไม่พ้นจากสภาวะแห่งการลืม แต่สำหรับฉัน ฉันไม่เคยลืมมันเลย ฉันยังจำวันเวลาที่เธอจากไปได้อย่างแม่นยำ ทั้งๆที่วันเวลาดังกล่าวได้ผ่านมานานกว่า แปดหมื่น ปีแล้ว แปดหมื่น ปี ใช่ ฉันนับวันนับคืน เฝ้ารอคอยการกลับมาของเธอ แต่ตอนนี้ฉันก็รู้สึกยินดีเป็นที่สุด มันเป็นวันที่พวกเราต้องร่วมกันฉลอง ที่จริงผู้คนในเมืองที่อยู่ด้านล่าง คนทั้งโลกถึงร่าใบนี้ รวมทั้งทั่วจักรวาลนี้ เขาก็กำลังเฉลิมฉลองกัน เนื่องจากการมาของเธออยู่ อย่างนั้นเลยหรือครับ ทั้งๆที่ทุกคนก็ไม่ได้รู้จักผมเป็นการส่วนตัวหนาหรือครับ ผมพูด ถึงแม้ว่าดวงจิตทุกดวงในโลกนี้จะมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบที่พวกเธอเป็นกันบนโลกของเธอ ที่ฉันพูดว่าฉันตั้งตานับวันนับคืนรอเธอมานั้น คนทั้งเมืองคนทั้งโลก จนถึงทั้งจักรวาลก็รู้สึกเช่นเดียวกับฉัน เพราะพวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน แต่ช่างเถอะวันหนึ่งที่สภาวะการจำได้ของเธอกลับคืนมา เธอจะเข้าใจมันเอง